สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่ช่องเกษตรลองทำนะครับผม วันนี้ก็ พาพี่น้องมากวาดใบไผ่กับใบก้ามปูนะครับ พี่น้องครับ ว่าจะเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมัก ก็มีทั้ง ใบไผ่ใบก้ามปูนะครับ เพราะว่า จะมีต้นก้ามปูแล้วก็ไผ่อยู่ด้วยกันนะครับ พี่น้องครับ ก็จะเอาไปทั้งสองอย่างนะครับ ไปหมักด้วยกันเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะมีใบ อย่างอื่นด้วยนะครับ มีทั้งใบ ลำไยใบกระท้อนใบยูคา เยอะแยะ ก็จะเอา ไปทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับผม ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับ พี่น้องครับ ในอย่างเล่มใบก้ามปูนี่ก็จะมี นะครับ ใบก้ามปูนะครับ พี่น้องครับ ครับ ก็จะมีเป็นพวกไนโตรเจนสูงนะครับ เป็นพืชตระกูลถั่วนะครับ พี่น้อง พวกนี้ก็จะเป็นพืช เป็น ที่สามารถตรึงไนโตรเจนได้เยอะนะครับ พี่น้องครับ ส่วนใบไผ่ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ พี่น้องครับ ยิ่งผม เคยดูคลิปของท่านหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ อันนี้ก็ คือ ยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลอะไรมากนะครับ พี่น้องครับ แต่เคยดูคลิปในท่านหนึ่งมาว่า ใน พวกใบไผ่นะครับ คือมันจะมีเชื้อราชนิดหนึ่งนะครับ ที่เป็นราสีขาวๆนะครับ พี่น้อง มันจะ เป็นตัวที่ ช่วย ในเรื่องที่ป้องกันนะครับโรครากเน่าโคนเน่านะครับ หรือ บางท่านก็อาจจะเรียกว่ามันเป็น ไตรโคเดอร์มานะครับผม ที่อยู่ในไผ่ใบไผ่นะครับ พี่น้องครับ มันก็เลยเป็น ใบไม้ที่มีประโยชน์ทั้งสองอย่างนะครับ พี่น้องผมก็เลยจะไปหมัก รวมกันเลยนะครับผม ก็ วันนี้ก็เตรียมกระสอบมา 5 กระสอบนะครับ พี่น้องครับ แต่ใบไผ่ใบ ก้ามปูนี่ก็เยอะมากๆนะครับ พี่น้องครับ แต่เพราะว่าหญ้ามันรกนิดนึงนะครับหญ้ามันรกนิดนึงก็เลยคิดว่าจะ เอาไปแค่5กระสอบพอนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ดูแล้วเหมือนจะเยอะนะครับพี่น้องครับ แต่พอ กวาดไปกวาดมาก็ไม่รู้จะได้เต็ม5กระสอบหรือเปล่านะครับพี่น้องครับ เพราะว่าเวลาเรา รวบแล้วเรายัดเข้ากระสอบนะครับพี่น้องครับ มันก็จะยุบไปนะครับผม ต้องใช้มือ แบบนี้นะครับพี่น้อง เพราะว่า ผมเตรียมนี่มานะครับ เตรียมนี่มาว่าจะ ใส่นี่แล้วก็เทใส่กระสอบนะครับ แต่มันไม่เป็นอย่างที่คิดนะครับ มัน ปัญหา เป็นปัญหามากกว่านะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ ก็เลยสุดท้ายก็มาจบที่มือนะครับผม เศษ ไม้ไผ่ก็เยอะนะครับ เศษไม้เศษอะไรก็เยอะ สรุปได้3กระสอบนะครับพี่น้องครับ ก็เตรียมมา5กระสอบ นะครับ ก็คิดว่า คงจะ5กระสอบคิดว่าคงจะไม่พอนะครับพี่น้องครับตอนแรก แต่พอเอาเข้าจริงๆได้3กระสอบนะครับพี่น้อง เพราะว่า พื้นที่มัน ไม่ค่อย เรียบเสมอกันเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยเรียบไม่ค่อย แล้วก็มันมีเศษไม้เศษอะไรเยอะนะครับพี่น้อง แล้วก็หญ้าก็เยอะนะครับ มันก็เลยทำให้เราเก็บลำบากนะครับ พี่น้อง ผมเลยเอาแค่3กระสอบวันนี้พอนะครับ พี่น้อง3กระสอบพอ อันนี้จริงพวกดินขุยไผ่พวกนี้นะครับ พี่น้องนะครับ นี่ก็ใช้ได้เลยนะครับ ไปทำเป็นดินปลูกได้เลยนะครับ พี่น้อง เราไม่ต้องไปหมักหรือไปใส่อะไรต่อนะครับนี่ครับ ครับ เราใช้ไปทำเป็นดินปลูกได้เลยนะครับ มีทั้งใบไอ้จามจุรีแล้วก็ใบไผ่นะครับ ในนี้นะครับ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องไนโตรเจนหรือว่าสารอาหารนะครับ ผมพี่น้อง ก็ได้3กระสอบครับวันนี้ครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปหมักนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ พี่น้องครับ ก็จะมาดูขั้นตอนการหมักนะครับ ว่าจะหมักยังไงนะครับ จะเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาไหมหรือว่าจะหมักแบบพิสดารนะครับ พี่น้องเดี๋ยวคอยติดตามดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องกล่าวลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมพี่น้องยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดสั่นกระดิ่งนะครับ พี่น้องเพื่อพี่น้องจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องกล่าวลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมสวัสดีครับ